สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่งครับผมกำลังสิไปเบิ่งเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงานครับ หลายเลยครับมื้อนี้ครับ มีงานอยู่ในนวนครครับพี่น้องครับ เบิ่งป่ายมันครับพี่น้อง <laughs> ไปเที่ยวย่างเล่นเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง รถไต่ถังครับ ชิงช้าสวรรค์ครับ ด้านหน้าครับพี่น้องเบิ่งครับ ว่ามีหมอลำคณะใดกุ๊กลุงทิวาครับ เบียวครับเมฆอภิสิทธิ์ไม้เพชรรีครับปฐมบันเทิงศิลป์ลำมนูนครับโอ้หลายๆคณะพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับ ผมนัดผมขับช้าๆเด้อครับพี่น้องนี่ ย่างเบิ่งว่าจะเบิ่งรถไต่ถังครับว่าจะถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับรถไต่ถัง นั่งชิงช้าสวรรค์ย้อนอดีตเก่าๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับพี่น้องให้พี่น้องได้มาเบิ่งครับ เบิ่งครับ เพิ่นก็ติดป้ายเต็มนำทางเลยล่ะครับ หลายๆคณะครับ มีทั้งหมดสิบสองมื้อพี่น้องครับสิบมื้อสิบสองมื้อนี่ล่ะบ่แน่ใจครับฮอดวันที่สิบธันวาครับที่มื้อพี่น้องว่า ก็สิหลายมื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ งานเพิ่นก็สิจัดอยู่ ด้านหน้านี่แหละครับกำลังสิฮอดครับสวัสดีครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีๆครับ เบิ่งบรรยากาศ ในที่เพิ่นจัดงานครับ ย่างเลาะเบิ่งครับ ว่าเพิ่นจัดงานมีหยังแหน่ครับข้างในครับ คือทางบ้านเราบ่คืองานวัดบ่ครับหรือว่าคืองานในตัวจังหวัดตัวอำเภอบ่น้องานกาชาดครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นซุ้ม งามๆครับซุ้มคาวบอยพี่น้องครับ สิในมานั่งพักกินข้าว หมูกระทะอยู่นี่ล่ะพี่น้องครับ ครับ เป็นช่วงที่ว่าเพิ่นกำลัง สิตื่นอยู่พี่น้องครับมาเช้าพู้นพี่น้องเราต้องมารอก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นก็ตั้งร้านขึ้นแล้วครับ เสียงเพลงเสียงดนตรีก็สิขึ้นมาครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศ อ่าเพิ่นจัดงานอยู่ในนี้แหละครับก็สิมีวงดนตรีหลายๆวงครับแล้วก็ข้างในก็สิมีร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้า ขายรถขายหยังหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ รถพ่วงรถกระบะรถมอไซค์ครับเพิ่นก็มาตั้งโชว์รูมขายครับพี่น้องครับ นะครับ ทางเข้าเพิ่นก็จะ เลยปั๊มปอตอทอไปจักหน่อยครับทางเข้าครับผมก็จะ ชี้ไปให้เบิ่งทางเข้าครับ เราต้องไปหากินข้าวก่อนล่ะครับเพิ่นทันได้ตั้งร้านอยู่ครับ ครับ นี่ครับด้านหน้าครับก็ติดป้ายหลายครับพี่น้องครับยามคืนนี่คนหลายเลยครับยามคืนครับ คนหลายนะครับเป็นทางเข้าครับ ทางเข้าเดี๋ยวผมก็สิขี่รถไป หากินข้าวจักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นข้างในเป็นลานจอดรถข้างในครับข้างในครับ คลิปนี้พี่พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เพียงเด้อเพื่อบ่พลาดการรับชมคลิปที่บ่าวท่านจะนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่าวคำธรก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อพี่น้องครับหน้าหนาวเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเป็นหวัดไอจามครับ ก็สวัสดีครับ